ก็ต้องขายจามเขาจะมาขายให้รถเมล์นี่ขายดีขนาดได้พี่น้อง อันนี้มันเผาเนี่ยอ๋อ ธรรมดาเนาะราคานะฮักนะฮักติดกระเดง
เขาเอิ้นว่าเขาน้ำดุ
โดยโดย โดย <laughs> เขานำดูเนาะเขามาตรฐาน ISO
แม่ค้าก็มักกินได้แน่มาเลย
โดยโดยมาคือกันเนาะนางเข้มหลัก35พี่น้อง เลิกจากโมงนะแม่ป้าหัวใหญ่คักเนาะตัวนี้ปลาดุกตัวบักใหญ่เนาะปลากระสังปลานิลตกยังใหญ่ตัวนี้แซ่บนี่ ตัวนี้ปูนี่เป็นมัดเป็นมัดเลย
น้ำแดงๆนี่เขา
เป็นสองชั้นเลยพี่น้องสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิดีโอของบาลัดคนเดินทางวันนี้บาลัดเดินทางมาเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต และตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าตลาดของหมู่บ้านหลัก35พี่น้องเอ้ยเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะและจะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งตลาดเนาะกันเนาะว่าเขาเจ้าขายหยังแน่นะอันนี้ก็สิเป็นคิวรถเมล์นำได้นี่ทางหลังนี่พี่น้องเอ้ยนี่รถสายใต้สายเหนือนี่จะมาผ่านอยู่นี่แหละเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศตลาดแลงกันเลยเนาะทุกคนเนาะมันก็สิมีรถเมล์นครหลวง รถเมล์จำปาสักเนาะมาไว้อยู่นี่ได้พี่น้อย โอ้ อันนี้นอนรับคักขนาดเนาะนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอันนี้ก็สิเป็นรถสองแถว ประจำท้องถิ่นนี้สิแม่นไปเมืองจำพอนบ่ประมาณนั้นพี่น้อย
อ้าวบ่ลงบ่
บรรยากาศข้างในตลาดเนาะก็จะมีการขายเครื่องของต่างๆเนาะขายเสื้อผ้า
โอ้ยซื้อซอยดีกว่ามังม่วงมังเปี้ยงนี่ปิ้งไก่ตับไตไข่
โอ หมักม่วงเนาะปิ้งไก่ครบสุดนะ
ไข่ลูกซื้อซอยแน่
มีไข่ลูกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะเข้าไปเบิ่งทางในเลยเนาะนี่บรรยากาศรวมๆก็เดินเพิ่นก็กว้างขวางได้พี่น้อง มีบ่อนจอดรถจอดหยังครบเนาะตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงแลงหรือว่า16 โมงตอนแลงเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว แต่ว่ามื้อนี้แดดอันนี้สิเป็นแถวเขาเจ้าจอดรถจอดหยังเนาะก็ค่าฝากใน 2,000 กีบพี่น้อยก็ต้องขายจามโอ้เพิ่นใส่เม็ดงานำฮะใส่เม็ดงาขาวนำเนาะเดี๋ยวเลาะเข้าไปทางในเลยพี่น้องเนาะโอ้อันนี้ขายข้าวสารข้าวสารอาหารแห้งโอ้ขายอย่างนี้แซ่บเนาะ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ໂອ້ ໂອ້ ແຖວນີ້ວ່າງ ໜ້າຈະເປັນບ່ອນເຂົາເຈົ້າຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນ ຫຼືວ່າເປັນຮ້ານເຝີຮ້ານຫຍັງ. ໂອ້ ແຖວນັ້ນມີຜັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂາຍໝາກໄມ້ ໂລ 20,000 ກີບ. ປ້າ ໝາກແຕງເນາະ ລາຊາໝາກແຕງ ຜັກກາດຊອມ ຊອມດອກເປັນດອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອໍ ອັນນີ້ມັນແກ້ວ ມັນດ່າງ. ອໍ ປານິນເນາະ ໂຕຍັງໃຫຍ່ເນາະ. ມັນ ສັ່ງບັກໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກໍອາຫານທະເລຢູ່ນີ້ເນາະ ປາຊອງ ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນຫຍັງ.
ได้ตอนหนึ่งก็ได้จับมา
ແຖວນີ້ຊິເປັນໝາກເຜັດ ໝາກເຂືອ ແປ້ງນົວເນາະ ເຄື່ອງໃຊ້ເຄື່ອງສອຍໃນຄົວ.
เท่าไหร่
ອໍ ອາຫານທະເລ ປາໝຶກເນາະ ອັນນີ້ນະ
เออปลาหมึกลูก
ໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ.
35เอาเจ้า
ປາ ອັນນີ້ຂາວຄັກອີ່ຫຼີ
ซื้อมาซอยมันจะได้รุดให้ว่าจะได้
ເຄື່ອງ ໃນນີ້ ຍໍນີ້
รุด
ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂາວກະຈ້າຢູ່. ຫົວໃຈ
เออใจ
ຫົວໃຈງົວ
ไม่ใจหมูลูก
ຫົວໃຈໝູເນາະ
แม่น
ໂດຍ ອໍ
อืม
ຊິໝົດແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ
เออ
ຊິໝົດແລ້ວ. ປ້າ ຂາວຄັກ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນຈະຂາວຄັກແທ້ແມ່ນີ້?
จังว่าซื้อมามันก็เป็นแบบนี้ได้ลูก
ອໍ <laughs> ອໍ
พระเจ้าห้องงานย่อขาวลูก
ຍໍຂາວເນາະ ນີ້ເນາະ
แม่น
ສ່ວນຫຼາຍຈະເອົາໄປໃສ່ເຝີເນາະ
ใส่เพอเฮาเห็ดก้อยเห็ดหยังก็แซ่บ
ໃສ່ ໂດຍ
เฮาแป้งก้อยใส่กับเนื้อ
ສ່ວນຫຼາຍເຄີຍກິນ ເຄີຍເຫັນຕາມຮ້ານເຝີ ເຂົາເຈົ້າຈະໃສ່ ເຝີ
เออ เฮาลวกใส่กับเพอก็แซ่บ
ແຊບ ຄັກ. ຍໍ ຫຼືວ່າ 3,000 ລືບ <laughs> ໂອ້ ຂາວຄັກເລີຍ ຂາວກະຈະຢູ່.
ย่อขาว แม่น
3,000 ລືບ 30 ກີບອະນະ 30,000 ກີບບໍ່ ສາມເທົ່າໃດ. ອາຫານທະເລນີ້ ປາທູ ປາສອງ ຜັກກາດສົ້ມ ໂອ້ ເປັນດອກແລ້ວເນາະ
อืม
ຄັກໆໆ ລວກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຫອມຊີ ຫອມປ້ອມ
แม่น
ຜັກກາດເຜັດຕົວນີ້
แม่นกินกับป่นกับแจ่วแซ่บ
ກິນກັບ ປົ່ນແຊບຫຼາຍ. ຫອມເປ້ ອັນນີ້ຫອມເປ້ ຫອມໜາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ມີຕົວໄລ່ອັນນັ້ນເນາະ ໄລ່ແມງວັນໂดยສະເພາະເນາະແມ່ເນາະ ສະບາຍ
มีตัวนี้
<laughs> ບໍ່ຕ້ອງເມື່ອຍ ເອົາມືວີ
บ่ได้เลย
ເປີດນີ້ເທື່ອມັນໝຸນເອງມັນແລ້ວແມ່ນບໍ່
มีตัวนี้ซอยแล้วเป็น
ໂດຍ ໂດຍ ປົກກະຕິມັນເລີກຈັກໂມງນະແມ່
5 โมงปลาย
ໂດຍ ອໍ
5 โมง 6 โมงแล้ว
5 ໂມງປາຍເນາະ 5 ໂມງປາຍ 6 ໂມງ ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າແມ່ນບໍ່
แล้วแต่อยากเมื่อ
ແລ້ວແຕ່ຈັກມື້ເນາະ <laughs> ຄິດວ່າແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າ <laughs> ມານີ້ຖືວ່າມາແຕ່ເຊົ້າແມ່
มาแต่เช้า
ມາແຕ່ເຊົ້າເລີຍເນາະ ວັນນີ້ໝົດຫຼາຍໂລແລ້ວບໍ່ແມ່
4 โมงปลาย ก็พอได้ขายอยู่
ໂດຍ
มันก็อยากเบิดแล้ว
ມາທຸກມື້ເລີຍເນາະແມ່ເນາະ
เช้ามันก็เต็มโต๊ะ
ຕອນເຊົ້ານີ້ເຕັມໝົດເລີຍແຖວນີ້ເນາະ ວ່າງຫຼາຍເລີຍເນາະ ແຖວນັ້ນເລີກໝົດແລ້ວແຖວນັ້ນເນາະ ເມືອໝົດແລ້ວເນາະ ໂອ້ ແຖວນີ້ສະແດງວ່າຊິຂາຍຊີ້ນຂາຍປາເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈແມ່ ໝານໆເດີ້ ເລີກຫຼາຍແລ້ວເນາະ ເລີກຫຼາຍຮ້ານແລ້ວ ອັນນີ້ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດ ໝາກເລັ່ນ ໝາກນາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຫຼ່ຳຫົວ ປ້າດ ຜັກ ຫອມປ້ອມ ຫອມປ້ອມ ຜັກບົ່ວ ອັນນີ້ຜັກຊີ ນີ້ຫອມປ້ອມ ນີ້ສະຫຼັດພີ່ນ້ອງ ປ້າດ ງາມເລີຍສະຫຼັດເລີຍ ງາມຄັກ ງາມຄັກ ໂອ້ ຫອມລາບ ຫອມເສີມນີ້ ກອງຈົນພູນຢູ່ ນີ້ມັນຂາຍເປັນກິໂລເລີຍນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຂາຍເປັນກິໂລເລີຍນະຄັບເນາະ ໂອ້ ກິໂລໜຶ່ງຫຼາຍປານໃດນີ້ຄັບ
ກະໂລ 30
ໂລໜຶ່ງ 30,000 ກີບເນາະ
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ມັດບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ
ໂລ 30
ໂລ 30,000 ກີບຄືກັນ ຕົວນີ້ປາດຸກ ໂອ
ໂລໜຶ່ງ 35
້ 35,000 35,000 ກີບ
ແມ່ນ
ໂຕບັກໃຫຍ່ໆເນາະ ອໍ ເຕັມຊາມນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຕົວນີ້ເປີດອັນນັ້ນເລີຍເນາະ ໂອເຄຕະຫຼອດ
ຕັ້ງ
ປາກະຊັງ ປານິນ ໂຕຍັງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຂາຍປາ ແນມເຫັນແຕ່ໄກເລີຍໃນກະຊັງເພິ່ນນີ້ ດຽວເລາະມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເລາະທາງເນາະ ໂອ້ ໝາກແຕງນີ້ ອັນນີ້ໝາກແຕງ ຊີ້ນແຫ້ງ ຊີ້ນຫຍັງເນາະ ໂອ້ ໜັງເຂັມ ປາໂຕ ໂອ້ ມັດ 10,000 ກີບບໍ່ນີ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ເປັນຕາຄັກເນາະ ຈີ່ແກ້ມເຫຼົ້າເນາະ หนังเข้มหลัก 35พี่น้อง
ได้หนังวัวเลยทอด ตัดแล้วทอดใส่น้ำมันพริกแซ่บ
โอ้ อันนี้หนังทอด
นั่นแหละ
โดย
ทอดกินแก้มเบียร์กับแซ่บตำมะฮุ่งกับแซ่บ
แดงคักเนาะแดงออมค่อม จะคือชิ้นแห้งแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่แหละ
โดย
ทอดแล้วก็กินกับข้าวกับตำมะฮุ่งแซ่บเลย้
โอ
แก้มเบียร์ก็ได้อันนี้
โดยมัดละ 10,000 กีบคือกันแม่นบ่ โอ้
ผัดสิทาน
โดย
เขาจะเอาไปแก้มเบียร์
มัน อันนี้ เป็นนั่น
มันเป็นหนังงัว
เป็นนั่นสินค้าบ้านเฮาเองบ่นี่
แม่
หรือว่ามาแต่ต่างเมืองต่างแขวง
บ้านเท่านี้แหละเอามาจากสวรรค์นี่แหละ
อ๋อ
เจ้าพวกงัวแล้วเขาสิเฮ็ด
ของสะหวันนะเขตเฮานี่เนาะ โดย บ้าคักเนาะ อันนี้ธงยังแม่นี่นับยานางบ่แม่นี่ นี่มันธงยังบ่แม่
เลยเนาะ
ตัวนี้นะน้ำยานางบ่หรือปลาแดก
ปลาแดกตำมะฮุ่ง
ฮะ
ปลาแดกตำมะฮุ่งตำกุ้ง
เอ้าปลาแดกมันคือน้ำใสได้แม่
เอาอันเขาจะปรุงเด้
เออ ฮะ
ปลาแดกเขาปรุง
ปลาแดกปรุงเนาะ
แม่นแหละ อันมันเป็นน้ำแดงๆนี่เขา
นี่ เป็นสองชั้นเลยพี่น้อง
เจียวน้ำตาลกับกะปิเดี๋ยวมันเป็นอันนี้แล้วเขาก็กวนเอา
โดยโอ้
ปลาแดกตำมะฮุ่งตำกุ้งเด้
ถุงหนึ่ง35เนาะ
แม่นแหละโลหนึ่ง
อ๋อโลนึงเลยเด้นี่เนาะ
เขาตำกุ้งตำหยังตำทะเลเอานี่
โอ้หอมคักเนาะ
มันจะน้ำใสนะเขากวนเอาเพราะว่าเขาเคี่ยวกะปิกับน้ำตาลเห็นไหม
โดย
เคี่ยวกะปิกับน้ำตาล
โอ้ เจียวกะปิน้ำตาลใส่เพื่อจะเป็นปลาแดกปรุงนี่เนาะพี่น้องเอามาแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ฮันแม่นิดเนาะ โดย
อันนี้
อุดหนุนเพิ่นเด้อเข้ามาตลาดหลัก35นี่เพิ่นอยู่ใจกลางตลาดเลยเพิ่นขายพี่น้อง โดยขอบใจเด้อแม่เด้อ เริ่มเลาะมาทางนี้ โอ้ฮ้านนี่ราชาผักเนาะ <laughs> มีแต่ผักเนาะ โอ้
บ่มักแตงก็มี
โอ้อันนี้ ผักอันนั้นเนาะนี่กินกับ
แล้วเออแท้
ผักสลัดอันนี้ก็โอ้มีฮอดมะแข้งขมเนาะ
โดยแม่
เอ อ มะแข้งขมพี่น้องเอ้ย
หน้าตาน่ารักน่ารัก
นี่ มะแข้งขม
แม่ค้าก็มากินได้แน่มาเลย
โดย <laughs> มาคือกันเนาะ
อืม
อ๋อ อันนี้ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่ามีหยังว่ามะเขือพวงขมบ่
มันก็พวงผม
มะเขือพวง ขมเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่ามะแข้งขม
โดย
<laughs> โดย
เอาหยังสอน
มัน มีหลายอันหลายอย่างเนาะครบวงจรแล้วนะฮะนี่เนาะครบบ่เนาะมีหยังก็มีเนาะ
ของบ้านนอกของในเมืองก็มี
โดย อันนี้หัวบักใหญ่คิงบ่นี่
โดย
อ๋อ ป้าหัวบักใหญ่คักเนาะ
โดย
เอาไป จัดเมนูเนาะ
โดย
เรื่อง เออยานางก็ครบเนาะ
โดย
มียานางมีหยังเรียบร้อย
ขะแยะขะแยง
นี่ขะแยงแกงหน่อไม้พี่น้อง อ๋อคัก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 
ยามนี้หน่อไม้แซ่บ
โอ้ มันมีอันบัวตลอดอาหารเจ้าเนาะ โดนๆฮดโดนๆฮดแม่นบ่ ป้องกันแห้วเนาะ
เขาเอิ้นว่าเขาน้ำดุ
โดย <laughs> ข้าวนำดูเนาะ เพิ่นเฮ็ดละเอียดคักเลยพี่น้องเอ้ยเซ็ตข้างในเนาะ
เอาเจียเสียอันนี้เจียก็ได้
เอาทิชชู่เช็ดเลย
มันเปื้อนอะไรกระทิมมันเปื้อนอะไรกระทิม
เอาทิชชู่เช็ด เช็ดให้มันสะอาดเลยโอ้ ความใส่ใจนี่แหละพี่น้องเอ้ย รับประกัน
สิได้กำไรเนาะ
<laughs> รับประกันความสะอาดมาห้านเพิ่น <laughs> ระดับลงทุนใช้ทิชชู่เช็ดเลย <laughs> นี่แหละเขาเรียกมาตรฐาน ISO <laughs> ประจำหลัก35 โดยขอบใจเด้อมัน
โดย จ้า จ้า ชื่อคลิปหยัง
โอ้ช่องลัดคนเดินทางสิช่องนะ
LadkhonDernThang
แม่นแหละตลอลิงลัดคนเดินทางตัวลาวตัวไทยได้หมดอังกฤษก็ได้
อ๋อ จ้า
ขอบใจเด้อฝากเข้าไปติดตาม
จ้า
เดี๋ยวก็เห็นแล้วเจ้าเนาะเข้ามางามในเข้าในกล้องนะ
ว้ายขอบใจ
<laughs> ก็ไปเสื้อไปเซิร์ชเบิ่งโลด
เออ
อีกประมาณ 3-4 วันเด้อ
เจ้า
อีกประมาณ 3-4 วันได้เบิ่ง โดย
เที่ยงเช้าหาจ้า รับประกันหวานแซ่บ
โอ้
โดยงามๆเลย
ปาโธ่ โอ้เฮ็ดเป็นธงเป็นธงเรียบร้อยเนาะ
หวาน
ปาโธ่
กินบุตัวขายหัวเองกินเลือดสองหน่วยแล้ว
โดย ขายดีบ่
โดยพอได้ขายอยู่
พอได้ขายเนาะ
ขายไปเรื่อยๆ
กิโลนึงแล้วฮะเนาะ
โดยโลหนึ่ง
อ๋อโลละเท่าใดฮั่น
เช้าหา
อ๋อ
หมูเอา
ธรรมดาเนาะราคานะฮักนะฮักติดกระเดง
ใจ
จัดไป1โล <laughs> มาขายแต่เช้าวันเลยนี่เนาะ
แม่นขายแต่เช้าพูนหา6 โมง
อ๋อ โดย อันนี้เฮ็ดเป็นถุงนี่หิ้วไปขายให้รถเมล์นำบ่นี่
แม่น
อ๋อ
โดย
<laughs> โดยโปรโมทช่วย อีก2วันได้เบิ่งคลิปประมาณมื้ออื่น ประมาณมื้ออื่นได้เบิ่งคลิปมื้ออื่นมื้อฮื้อ มีแต่ผู้งามๆได้เข้ามาในกล้องล่ะ <laughs> ตัวจริงก็งามคือกัน <laughs> บ่ผู้ใด ผู้ใส่หมวกนะบ่ โอ้ บ่โดยบ่ตลาดหลักสามนี่คักเด้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะตอนนี้ 4 โมงปลายแล้ว หลัก35เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง โอ้ ตลาดเพิ่นจัดสรรเป็นระเบียบเรียบร้อยดีขนาดใดพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นเครื่องแก้วเครื่องหมากเครื่องผู้ของผู้เฒ่าอะนะ เขาเจ้าแควแซ่แข็งอันนี้ขออนุญาตจับเบิ่งเด้อโอ้ เครื่องเคียวแซ่ตินี่เนาะ ประเทศเป็นท่อคักเลยพี่น้องเอ้ย กลับแล้วบ่บัดนี้ ตัวนี้แซ่บนี่ เฮ็ดละเอียดคักเลยพี่น้อง ตัวนี้ปูนี่เป็นมัดเป็นมัดเลย อันนี้พวกปูนพวกอันนั้นนี่ อ๋อโตงามเลยผักบัวเนาะ เขียวกุ๊บเนาะ ขาวกับจ้าอย่างนี้พี่น้อง ขาวกับจ้าขาวกับจ้า มีกาดซอมักแตง ยานางผักนางเลิศ เครื่องแกงหน่อไม้แกงหยังเนาะโอ้มีมักผักนำพี่น้อง นี่ มีมักผักนำ มันเอาพี่น้องเลาะทางนี้เนาะ เลาะทางนี้อีกพี่น้องโอ้ เครื่องแกงหน่อไม้มักผัก มักอึ มักแตงนี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นธงเป็นธงเลยนี่ หลายคักเลยมักแตง มาดูแรงแล้วตอนนี้ อันนี้มักไม้ ลาซามักไม้ ป้ามักโม อันนี้พวกมะกะทันเนาะส่วนหลายมัก เขาจะมาขายให้รถเมล์นี่ขายดีขนาดได้พี่น้อง อันนี้มันเผานี่ โอ้โต ขนม หมักโม่ หมักโม่เป็นหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างนอกยังคง มีรถเข้ารถออกอยู่คือเก่าพี่น้อง เอาละพี่น้องก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบสิ้นเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของบ่าว rad โชคมาร่ำรวยมาทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเนาะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้บ่าว rad จนจบเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปคลิปวิดีโอนี้ สิปิดคลิปแล้วก็สิเดินทางต่อได้พี่น้องนะสิไปทาง เติมน้ำมันเนาะไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มแล้วก็จังสิเลาะเข้าไปทาง บ้านไผ่บ้านไผ่บ้าน เขากาดบ่บ้านหยังว่าทางนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปทางบ้านบากเนาะ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง วิถีชีวิตของผู้คนแถวนั้นเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังไดเนาะพาทุกคนเลาะทั่วไปเลยเกี่ยวออกไปทาง บ้านอะไร หัวเมืองทางนั้นแหละไปทางสุยไปทางนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เอาลาทุกคนไปก่อนสบายดี